และเมื่อผู้บังคับบัญชาการได้จำหน้าของพลทหารผู้นั้นได้นะครับพลทหารผู้นั้นก็ได้ถูกลากคอกลับไปแล้วก็ไม่มีใครได้เห็นหน้าเขาอีกเลย หนึ่งในสิ่งที่หลายๆคนมักจะมีภาพผิดๆกันเวลาเราพูดถึงสงครามยูเครนกับรัสเซียเนี่ยนะครับก็คือพวกยูเครนเนี่ยก็ต้องรักชาติยูเครนจ๋าแน่ๆเลยส่วนพวกรัสเซียเนี่ยก็ต้องยอมสู้ตายเพื่อมาตุภูมิแห่งรัสเซียกันหมดเลยใช่ไหมครับผมคือแบบพอเราเห็นพ่อใหญ่ปูตินเขาออกมาประกาศหลังจากที่รัสเซียได้เปิดสงครามเนี่ยคนรัสเซียก็แบบ เชียร์พ่อใหญ่กันเป็นล่ำเป็นสันเลยนะครับ แต่ว่าอีกหนึ่งมุมที่หลายๆคนน่าจะรู้กันหรือว่าสื่อเขาก็ไม่ค่อยบอกกันเนี่ยนะครับผมนั่นก็คือ มันก็มีคนรัสเซียจำนวนมากเหมือนกันนะที่เขาเนี่ย ก็ไม่ได้เห็นดีเห็นงามกับสงครามนะครับและพวกเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าวันไหนวันหนึ่งชะตาชีวิตของพวกเขาเนี่ย อาจจะต้องไปจบชีวิตลงที่สมรภูมิโดยที่ยังไม่ได้มีโอกาสบอกลากับพ่อแม่หรือว่าคนที่พวกเขารักเลยหรือเปล่าเพราะว่าเพียงแค่สงครามนั้นมันได้อุบัติขึ้นมาไม่นานนะเขาก็ว่ากันว่ามันมีพวกผู้คนธรรมดาที่เป็นทั้งหมอนักเรียนหรือว่าพวกมนุษย์หาเช้ากินค่ำเนี่ยก็ได้ถูกเกณฑ์ส่งไปเป็นทหารกันหมดเลยนะครับผมดังนั้นเองแหละเราก็เลยไม่ต้องแปลกใจเลยว่าเพียงแค่1เดือนหลังจากที่ได้มีสงครามเกิดขึ้นเท่านั้นน่ะมันก็มีข่าวว่าคนรัสเซียจำนวนมากประมาณแบบ 2-3 แสนเลยนะครับเขาก็ได้อพยพออกนอกประเทศกันซึ่งจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็น่าจะปาไปหลักล้านแล้วล่ะมั้งแล้วบางส่วนของคนเหล่านี้นะครับเขาก็ได้บอกเลยว่าถึงแม้ถ้าหากสงครามมันได้จบแล้วเนี่ย พวกเขานะครับก็ไม่คิดว่าพวกเขาจะกลับไปยังรัสเซียกันอีกแล้ว ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือกรณีของคนที่เขาโชคดีและเขาสามารถหนีออกไปได้นะครับผมแต่ว่ามันก็ยังมีประชากรของรัสเซียกว่าอีกหลายล้านหลายพันหมื่นคนน่ะที่เขาก็ไม่ได้มีทั้งเงินทองหรือว่าโอกาสที่พวกเขาพอจะหนีออกไปได้นะครับผมพวกเขาเหล่านั้นเนี่ย ก็เลยต้องมาเผชิญกับชะตากรรมอันน่าสลดเหล่านั้นนั่นเอง ซึ่งรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้เนี่ยแหละเราก็จะมาเล่าถึงเหตุการณ์ของชายที่เขาสามารถหลบหนีออกมาจากรัสเซียกันได้นะครับว่ามันจะต้องทุลักทุเลหรือทรหดกันขนาดไหน ที่แบบพอแอดได้ฟังชีวิตของเฮียแกผู้นี้เนี่ยเราก็รู้สึกสลดหดหู่เหมือนกันนะเพราะเราก็ไม่รู้นะว่าถ้าเกิดเราต้องไปอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงกันนะครับผมโดยชายคนนี้เนี่ยก็จะมีชื่อว่าดิมิทรีเดอะทหารคนหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกว่าชื่อของเขาเนี่ยมันเป็นชื่อปลอมนะเพราะว่าถ้าเขาบอกชื่อจริงไปเขาก็คงอาจจะโดนตามล่าตามลากได้ โดยเฮียดิมิทรีเนี่ยก็ได้บอกว่าในตอนแรกๆนะครับเขาก็เป็นแค่หนุ่มโรงงานคนหนึ่งที่ก็ชีวิตเจอแต่ความซวยนะครับผมคือนอกจากที่งานมันจะยากลำบากจะต้องมีความเสี่ยงต่ออุบัติภัยอะไรกันแล้วเนี่ย ในเวลาต่อมานะครับ เฮียดิมิทรีเนี่ยเขาก็ยังต้องมาตกงานเพราะว่าพิษจากโควิด -19 อีกมันก็เลยทำให้ตัวของเฮียดิมิทรีแกเนี่ยก็ต้องเกิดหนี้ความขัดสนเกินไปกว่า1ล้านรูเบิลรัสเซียนะครับหรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็น่าจะสักประมาณ 400,000 กว่าบาทนะครับผมซึ่งในตอนนั้นเองเฮียดิมิทรีเนี่ยก็คิดว่าชีวิตเขามันคงจะไม่มีอะไรแย่ไปมากกว่านี้แล้วแหละแต่แล้วบูมครับผมเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ของปี 2022 ได้มาถึงเฮียดิมิทรีก็รู้ว่าต่ำกว่านรกเนี่ยมันอาจจะยังมีขุมอเวจีกันก็ได้นะครับผมก็คือตอนนั้นเนี่ยมันก็ได้เกิดเหตุสงครามยูเครนรัสเซียเนื่องจากว่ารัสเซียได้พุ่งเข้าไปบุกยังยูเครนก่อนนั่นเองซึ่งมันก็ตรงกับช่วงเวลาที่เฮียดิมิทรีแกเนี่ยพยายามจะหาหนทางการแก้ไขหนี้อยู่เลยคือเหมือนกับเฮียแกตอนนั้นจะไปปรึกษากับบริษัททางการเงินอะไรเทือกๆนี้มานะครับซึ่ง ทางบริษัทการเงินเนี่ยเขาก็เหมือนกับจะให้คำแนะนำเฮียดิมิทรีด้วยว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยไอ้วิธีการที่เฮียดิมิทรีอยากจะปลดหนี้ปลดสินนะ มันก็ไม่ได้ยากลำบากเสียทีเดียวหรอกเพราะว่าตอนเนี้ยคุณรู้ไหมว่าทางการรัสเซียเนี่ยเขากำลังหากลุ่มทหารเพื่อไปช่วยรัสเซียในสงครามยูเครนรัสเซียไง ดูสิเนี่ยมันมีแบบฟอร์มในการหาคนเพิ่มเลยนะที่ถ้าคุณได้ไปเซ็นสัญญาเข้าร่วมสงครามนะคุณก็จะสามารถได้รับเงินเดือนกันแบบสามารถปลดหนี้ให้ได้เลยสนใจไหมล่ะถ้าสนใจเนี่ยคุณมาบอกผมได้นะเดี๋ยวผมจะติดต่อ contract กับกรมทหารให้แล้วพอเขารับคุณไปเสร็จเนี่ยคุณก็จะได้เงินแก้หนี้หนำซ้ำก็ยังได้เงินเดือนไปใช้ชีวิตอยู่อีกแบบหลายรูเบิลกันด้วยซึ่ง เฮียดิมิทรีเมื่อได้ยินมาแบบนั้นนะครับเขาก็อึ้งไปสักพักหนึ่งนะเพราะไม่ใช่แค่เขาจะไม่เคยมีประสบการณ์การรบอะไรทางทหารมาก่อนเลยแต่ถ้าว่าใจจริงเนี่ยเฮียดิมิทรีนะครับเขาก็ไม่อยากไปสู้รบตบแปะกับใครด้วยนะครับผมคือถ้าหากจะให้เลือกได้เนี่ยเฮียดิมิทรีก็ขอจะไปทำงานแบบหลังขดหลังแข็งไม่ได้หลับไม่ได้นอนดีกว่าที่เขาจะต้องไปทำให้ใครเนี่ยได้เลือดออกกันนะครับผม แต่ก็เหมือนกับว่าอันนี้คือคำบอกเล่าจากเฮียดิมิทรีนะ เขาก็บอกว่าทางการรัสเซียเนี่ยหรือว่าไอ้บริษัททางการเงินนั่นแหละก็พยายามหลอกล่อเขาอยู่อย่างหลายวิธีเลยอย่างเช่นบอกว่าการเข้าไปช่วยในกองทัพรบเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจำเป็นจะต้องเข้าไปในกองหน้าไปบวกกับศัตรูอะไรอย่างเดียวหรอกเพราะว่าในกองทัพเนี่ยมันก็ยังมีหน้าที่อะไรอย่างอื่นอยู่แบบมากมายเลยอย่างเช่นไปเป็นช่างซ่อมพวกเครื่องมืออย่างเงี้ยหรือว่าไปเป็นพวกโลจิสติกขับรถบรรทุกขนส่งอุปกรณ์การรบเสบียงอะไรหรือแค่ไปยกของอะไรเนี่ยมันก็ยังมี โดยถ้าหากเฮียดิมิทรีได้เซ็นสัญญาเข้าไปอยู่ในกองทัพนะเขาก็จะเข้าไปอยู่ในหน่วยอะไรพวกนี้เนี่ยแหละเฮียดิมิทรีในตอนนั้นนะครับก็เลยเชื่อกันเลยว่าถ้าหากเขาเซ็นสัญญาเข้าไปเนี่ยเขาก็คงจะไปอยู่แบบพวกหลังบ้านไปพวกช่วยยกของหรือว่าช่วยซ่อมแซมอะไรนะครับเขาก็โอเคโอเคก็เลยได้เซ็นสัญญาไประยะเวลาประมาณ1ปีนะครับหรือว่าจะเป็นระยะเวลาที่เทียบเท่ากับจำนวนเงินซึ่งเขาน่ะจะเอามาชำระหนี้ได้แค่นั้นก็พอแล้วนะครับคือเฮียแกเนี่ยคิดแค่นั้นจริงๆแต่ก็คิดไม่ถึงครับว่าพอมาถึงวันจริงๆที่เฮียดิมิทรีได้ถูกบรรจุเข้าไปในกองทัพนะครับแกก็กลับพบว่าไอ้สิ่งที่แกเจอเนี่ยมันตรงกันข้ามกับสัญญาที่ได้เซ็นเอาไว้หมดเลยคือช่างซ่อมคนขับรถอะไรเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเลยนะครับแต่เฮียดิมิทรีเนี่ยก็ได้ฝึกให้ไปวิ่งไปวิดพื้นไปใช้ปืนกระโดดโผอะไรกันซึ่งเมื่อมาถึงเวลานี้เนี่ยเฮียดิมิทรีแกก็เหมือนจะรู้ตัวแล้วว่าแกโดนหลอกเข้ามาแล้วที่ในตอนนั้นเนี่ยแกบอกว่าแกจะฉีกสัญญาที่แกได้เซ็นเอาไว้เนี่ยทิ้งมากเลยนะครับหากแต่พอเฮียแกจะทำเนี่ยแกก็เพิ่งมารู้ตัวครับว่าแกไม่สามารถทำได้เพราะเฮียแกก็บอกว่าไอ้ตัวสัญญาเนี่ยมันเหมือนจะร่างเอาไว้แล้วแหละว่าใครที่เซ็นมาเนี่ยก็ไม่สามารถจะฉีกสัญญาทิ้งได้คือต้องเข้าใจว่าเฮียแกก็ไม่มีความรู้ทางด้านกฎหมายอะไรนะซึ่งถ้าหากจะฉีกสัญญาทิ้งแล้วแบบได้โดนโทษอะไรน้อยที่สุดอย่างดีที่สุดเนี่ยก็คือเฮียแกเนี่ยต้องถูกส่งเข้าไปอยู่ในคุกทหารกว่าหลายปีเลยซึ่งนี่คือขนาดดีที่สุดแล้วนะแต่แบบไอ้ร้ายที่สุดนี่มันคืออะไรเราก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าเฮียดิมิทรีเนี่ยก็ไม่ได้บอกเอาไว้แต่ก็นั่นแหละครับพอหลังจากที่เฮียแกได้ถูกฝึกงานมาไม่นานนะก็คือสักประมาณเดือนตุลาคมเท่านั้นเองดิมิทรีเนี่ยก็ได้ถูกส่งเข้าไปประจำยังกองรบแนวหน้ากันแบบไม่เต็มใจเลยนะครับคือตอนนั้นเนี่ยเฮียแกเขาบอกว่าเขาเนี่ยได้รู้สึกทั้งโกรธแล้วก็เกลียดตัวเองมากว่าแบบทำไมตัวเองโง่อย่างนี้ถึงไปได้ไปเซ็นสัญญาอะไรบ้าบอแบบนั้นแต่มันก็ไม่สามารถช่วยเขาได้แล้วไงในระหว่างที่เฮียกำลังโทษตัวเองอยู่บนรถที่กำลังขับพาเขาไปเนี่ยเฮียแกก็เริ่มได้กลิ่นอะไรบางอย่างครับที่เขาบอกว่าเขาไม่เคยได้มันมาก่อนเลยในชีวิตก็คือมันจะเป็นกลิ่นแบบ เปรี้ยวๆคาวๆปนหวานๆยังไงก็ไม่รู้คือหวานได้ด้วยเหรอเนี่ยซึ่งพอเฮียแกเขามองออกไปข้างนอกหน้าต่างรถนะครับเฮียแกก็รู้ทันทีว่ามันคือกลิ่นอะไรครับผม เพราะว่าภาพที่เฮียดิมิทรีแกได้เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันก็คือภาพของ ศพทหารจำนวนมากมายนะครับที่ได้นอนกองอยู่ตรงพื้นแบบโอ้ยน้ำแดงอาบไปทั่วทั้งตัวทั้งร่างกันเลยนอกจากนี้มันก็ยังมีเสียงแบบจิ๊ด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 ของพวกหนูจี๊ดอะ มากัดมาตอมศพมีแมงวันแทะกินกันอีก ซึ่งอันนี้เนี่ยเฮียดิมิทรีนะครับเขาก็ได้เก็บหลักฐานออกมาเผยแพร่ให้พวกเราดูด้วยซึ่งเอาจริงๆแล้วมันเป็นการทำผิดกฎของกองทัพนะเพราะเหมือนกับไอ้กองทัพรัสเซียเนี่ยเขาจะมีกฎว่า ห้ามทหารคนใดทำให้กองทัพเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือว่าต่อต้านสงครามอย่างออกนอกหน้านะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยก็รวมถึงการนำเอาภาพลับๆหรือวิดีโอต่างๆที่แบบมันดูไม่ดีซึ่งได้ถูกถ่ายอยู่ในกองทัพเนี่ยออกมาเผยแพร่กันด้วยแต่ถ้าว่าเฮียดิมิทรีเนี่ยก็ได้ทำมันไปแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวแอดจะเอาภาพจากวิดีโอบางตัวมาโชว์ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะแต่ว่าไอ้ภาพแบบเลือดแดงสาดๆอะไรแบบนั้นจะไม่มีนะครับผมเพราะไม่งั้นเนี่ยพ่อใหญ่ยูฆ่าแอดตายแน่นะครับผมแต่ว่ามันก็จะเป็นภาพที่ก็แสดงให้เห็นถึงความลำบากของทหารรัสเซียที่เขาต้องไปเจอกันในสมรภูมิรบอยู่เช่นกันครับยกตัวอย่างก็อย่างเช่นภาพวิดีโอของสภาพความเป็นอยู่ในสนามรบนะที่เฮียดิมิทรีตอนนั้นก็เล่าว่าเขาเนี่ยก็ต้องเข้าไปนอนในแบบสนามเพาะคือสนามที่มันได้ขุดเอาไว้เวลาจะลุยกระโดดโผในสงครามนะแต่ว่าไอ้สนามที่เขาได้เข้าไปอยู่เนี่ยมันมีน้ำเจิ่งนองกันเพียบเลยคือเข้าไปยืนทีเนี่ยน้ำก็ขึ้นถึงหัวเข่าแล้วนะครับแต่ถ้าจะไปนอนเหนือหลุมเพาะเนี่ยมันก็ทำไม่ได้นะครับพวกทหารต่างๆก็เลยต้องเข้าไปนอนอย่างข้างล่างหลุมนั่นแหละไปนอนคู่กับน้ำเจิ่งนองเปียกๆนะซึ่งอันนี้ถ้าหากใครสงสัยว่ามันจะมีความลำบากไหมอยู่ยากหรือเปล่านะครับเฮียดิมิทรีเนี่ยก็บอกก็ต้องลำบากอะไรนะแต่ว่ามันปรับตัวอยู่กันไม่ยากหรอกเพราะเขาบอกว่าถ้าหากคุณได้มาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะผมก็ว่าสัก 1-2 สัปดาห์เนี่ยพวกคุณก็น่าจะปรับตัวกันได้แล้ว ซึ่งตอนแรกที่เฮียดิมิทรีแกได้เข้าไปอยู่นะแกก็มีแต่ภาพความหวังภาวนาว่าเดี๋ยวไอ้สงครามรัสเซียยูเครนเนี่ย มันก็น่าจะจบลงด้วยความรวดเร็วแล้วมั้งคือสัก 3-4 เดือนเนี่ยรัสเซียน่ะก็น่าจะเอาชนะยูเครนได้แล้วเพราะรัสเซียก็ชาติใหญ่กันใช่ไหมครับผม แต่ไอ เราที่มาจากอนาคตเนี่ยก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงกันคือไม่ใช่แค่ 3-4 เดือนไม่จบครับตอนนี้เนี่ยปาไป 3-4 ปีแล้วมันยังไม่จบเลยนะครับผม อาเฮียดิมิทรีในตอนนั้นเนี่ยเขาก็เลยได้ตัดสินใจเลือกใช้วิธีเสี่ยงครับผมก็คือเฮียแกเนี่ย คิดอยากจะหนีออกจากสมรภูมิกันเลยซึ่งถามว่าจะทำยังไงในตอนนั้นเหรอ เฮียแกก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ก็เหมือนกับว่าโชคดีนะครับที่หนึ่งในสมรภูมิซึ่งเฮียดิมิทรีแกเนี่ยได้เดินเข้าไปนะครับมันก็ปรากฏว่ามันมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเฮียแกก็เลยได้ลองเปิดเนี่ยแล้วก็ค้นหากันไปเรื่อยๆเนี่ยแหละว่าไอ้วิธีการจะหลบหนีอะไรมันมีแบบไหนบ้างนะครับก็หาไปตามภาษาคนไม่รู้อะไรนะแล้วปรากฏว่าเฮียดิมิทรีแกเนี่ยก็ได้ไปเจอกับองค์กรหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่าพวกเขาได้ตั้งขึ้นมาเพื่อที่อยากจะช่วยบุคคลรัสเซียที่ไม่อยากจะรบหรือว่าไม่มีอารมณ์ร่วมในสงครามยูเครนรัสเซียเนี่ยอยากจะหนีออกมานะครับให้ติดต่อมากับทางพวกเขาได้ครับผมโดยมันจะเป็นองค์กรที่มีชื่อว่า ดิทิเลียนซังหรือจะแปลจากภาษารัสเซียเป็นไทยก็ประมาณว่าการหายตัวไปอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งในตอนแรกเนี่ยไอเฮียดิมิทรีนะครับเขาก็ไม่แน่ใจด้วยว่าไอสิ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่แบบตั้งขึ้นมาหลอกๆหรือเปล่าคือมันจะตั้งขึ้นมาแบบเป็นกับดักล่อทหารที่อยากจะแปรพักอะไรแบบนี้ไหมนะครับแกก็เลยได้ลองหา Google หาตามรีวิวอะไรดูแล้วมันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแกจะไปทราบมาได้ยังไงนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วก็คงด้วยความจนตรอกแหละเฮียดิมิทรีเนี่ย ก็เลยได้ตัดสินใจติดต่อกับองค์กรนั้นไป สวัสดีตอนเย็นครับ ผมเป็นทหารคนหนึ่งที่ได้รับความลำบากผมตั้งใจอยากจะหนีออกจากกองทัพรัสเซียและภาพก็ตัดไปที่องค์กรอันนั้นนะครับหลังจากที่เขาได้รับข้อความของเฮียดิมิทรีมาเนี่ยเขานะครับก็ต้องมาตรวจสอบอีกเช่นกันครับว่าเฮียดิมิทรีเนี่ยเป็นทหารรัสเซียที่อยากจะหนีออกมาจริงๆหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นพวกนกต่อของรัสเซียที่ส่งมาล่อพวกองค์กรแบบนี้นะครับผมเพราะก็ต้องแน่นอนแหละนะครับว่าไอการจะช่วยทหารรัสเซียให้หนีออกมาจากหน้าที่ได้เนี่ยมันก็ต้องเป็นสิ่งที่ผิดทั้งระเบียบแล้วก็กฎหมายกันอย่างแน่นอนใช่ไหมครับผมคือทางองค์กรเนี่ยก็ระวังตัวอยู่เหมือนกันว่าไอ้คนที่ทักมาเนี่ยเขาจะเป็นทหารที่เดือดร้อนจริงหรือเปล่าทางองค์กรนะครับเขาก็จะมีวิธีการเช็คอะไรซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกมานะว่าเช็คยังไงแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพวกเขาก็สามารถยืนยันได้นะครับว่าเฮียดิมิทรีเนี่ยคือพลทหารที่ได้รับความเดือดร้อนจริงๆครับผมซึ่งอันนี้ถ้าหากเพื่อนๆสงสัยว่าแล้วไอ้องค์กรนี้เขาเป็นใครทำไมอยู่ๆเขาถึงอยากตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยทหารรัสเซียที่ไม่อยากจะรบในสมรภูมิแบบนี้นะครับ เราก็ต้องบอกว่าไอ้พวกคนขององค์กรเนี่ย เอาจริงๆแล้วนะครับเขาก็เป็นเหมือนกับพลเมืองของรัสเซียเก่าๆเนี่ยแหละที่ก็ได้หนีออกมาตอนช่วงแรกๆที่มันได้เกิดสงครามรัสเซียยูเครนเลยนะครับคืออาเฮียเกรกอรีที่เป็นผู้ก่อตั้งองค์กรนี้เนี่ยเขาก็ได้เล่าว่าเขาขับรถมากว่าหลายพันกิโลเมตรจากรัสเซียเพื่อเข้าไปหลบยังยุโรปกันแต่ว่าพอหลังจากเขาหลบอยู่เนี่ยเขาก็เกิดคิดขึ้นมาว่า เขาจะตัดช่องน้อยแต่พอตัวหรือเปล่าเพราะว่ามันก็ยังมีประชากรรัสเซียอยู่อีกหลายคนนะที่ก็ไม่อยากจะเอาชีวิตไปสุ่มเสี่ยงกับเหตุการณ์บ้าๆอะไรที่เขาแบบไม่ได้อยากจะให้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วด้วยอาเฮียเกรกอรีผู้นี้นะครับในเวลาต่อมาเขาก็เลยพยายามจะไปตั้งกลุ่มกลุ่มหนึ่งขึ้นมาที่จะมาช่วยคนเหล่านั้นแหละออกมาจากรัสเซียนะครับโดยการไปหาสมาชิกแล้วก็ผู้ร่วมอุดมการณ์ต่างๆเนี่ยให้มาทำงานกับเขานะครับผมที่ทางนี้เนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยคนจากหลากหลายอาชีพหลากหลายเชื้อชาติเลยนะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นรัสเซียบวกกับไอ้ประเทศที่เขาไม่ชอบรัสเซียทั้งหลายแหล่ด้วยแหละส่วนอาชีพนะครับก็จะมีตั้งแต่ graphic designer หรือว่าพวกคนที่เคยทำธุรกิจ SME อะไรแต่ก่อนนี่แหละพวกเขาก็ได้มารวมตัวกันแล้วก็พยายามจะใช้ทุกองค์ความรู้ที่พวกเขามีเนี่ยแหละในการจะมา หาทางช่วยคนรัสเซียที่ไม่อยากรบเนี่ยหนีออกมาได้นะครับผมก็คือไอ้พวกที่เป็นกราฟิกใช่ไหมก็ไปทำหน้าที่ในการสร้างเว็บเพจสร้าง interface อะไรแบบเนี้ยเพื่อจะไปเผยแพร่การมีอยู่ขององค์กรนะครับว่าเนี่ยเขามีอยู่ให้ติดต่อเขาเข้ามาเนี้ยก็คือไปแพร่ใน Facebook บ้าง TikTok บ้าง IG บ้างหรือว่าสื่อโซเชียลอะไรที่เขาพอจะหาได้แล้วก็หวังว่าไอ้สื่อเหล่านี้มันจะไปถึงผู้ที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือจริงๆนะครับผม ที่พอพวกเขาได้รับการติดต่อขอความช่วยเหลือเข้ามาใช่ไหมมันก็จะมีคนที่ทำหน้าที่เหมือนกับประสานงานนะบวกกับอีกทีมงานหนึ่งที่จะทำหน้าที่ในการออกแบบการหลบหลีกหลบหนีโดยเฉพาะเลยนะครับผมคือจะมีการตั้งที่ปรึกษากันเป็นแบบเคสอะเป็นทีมซูมหรือว่าประชุมออนไลน์อะไรพวกนี้เลยเพราะว่านอกจากไอ้พนักงานประจำที่มีอยู่8คนในบริษัทเล็กๆอันนี้แล้วนะเอาจริงๆแล้วทีมนี้เนี่ยมันยังจะมีอาสาสมัครกว่าทั่วโลกกว่าอีก200คนเลยที่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะกระจายตามอเมริกากับยุโรปเนี่ยแหละนะซึ่งพวกคนเหล่านั้นเนี่ยก็จะมีกลุ่มคนที่รู้ข่าวสารอะไรว่ามันได้เกิดขึ้นในรัสเซียก็จะเอาข่าวมาบอกบ้างหรือรู้ว่าณตอนนั้นเนี่ยมันมีช่องทางทางธรรมชาติอันไหนที่มันได้เปิดอยู่กันบ้างนะครับผมคือด้วยความที่ว่าไอเหตุการณ์สงครามเนี่ยเราก็คงจะจินตนาการได้ใช่ไหมว่ามันจะเป็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับผมพวกเขาเนี่ยก็เลยต้องมาออกแบบการหลบหนีกันอยู่เป็นเคสเคสกันเลยทีเดียวซึ่งบางทีเนี่ยเคสที่พวกเขาได้ทำผิดพลาดหรือว่าช่วยคนให้หนีออกมาไม่สำเร็จเนี่ยมันก็มีอยู่นะครับผมยกตัวอย่างก็อย่างเช่นเคสหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาได้รับการติดต่อมาจากนักศึกษาหนุ่มอายุ 23 ปีที่อยู่ก็โดนลากเข้าไปในกองทัพรัสเซียกันนะครับผมซึ่งนักศึกษาคนนั้นเนี่ยก็ไม่อยากจะแบบไปรบกันตั้งแต่แรกนะเขาก็เลยได้ติดต่อกันมาทางทีมนี่แหละที่แบบทางทีมเวลาช่วยเหลืออะไรกันไปใช่ไหมก็จะมีการโทรศัพท์คุยกันอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ได้บอกกับนักศึกษาคนนั้นว่าถ้าหากคุณอยากจะหนีออกมาจากรัสเซียให้ได้เนี่ยคุณก็ต้องไปเปลี่ยนเสื้ออะไรกันก่อนคืออย่าใส่เสื้อทหารอะไรกันเลยซึ่งเฮียแกก็ไปซื้อเสื้อธรรมดาอะไรมาใส่เนี่ยแหละนะครับผมแล้วก็พยายามจะหนีออกจากช่องทางธรรมชาติหากแต่ ก็เหมือนกับว่าอากาศวันนั้นมันจะหนาวหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะนักศึกษาคนนั้นเนี่ยก็ทนไม่ไหวครับผมเขาก็หยิบไอ้ถุงมือมาใส่แต่ว่ามันดันเป็นถุงมือที่เป็นเครื่องแบบของทหารอยู่ไงซึ่งก็แค่นั้นแหละครับมันก็ได้ทำให้ตำรวจซึ่งลาดตระเวนอยู่ในตรงนั้นเนี่ยก็จับได้นะครับว่าเขาเนี่ยเป็นทหารที่หนีออกมาจากกองทัพครับผมพ่อนักศึกษาคนนั้นก็เลยเหมือนกับจะโดนลากตัวไปในระหว่างที่คุยโทรศัพท์อยู่กับทางทีมช่วยเหลือแล้วนะคือทางทีมช่วยเหลือก็แบบอยู่ๆมันคุยแล้วเสียงมันตัดตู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 ดไปนะครับและหลังจากนั้นทางทีมช่วยเหลือเนี่ยก็ไม่ได้รับการติดต่ออะไรมาเลยจากนักศึกษาคนนั้นนะครับผมแต่ทว่าทีนี้เนี่ยเรามาเอาใจช่วยกับเฮียดิมิทรีของเราดีกว่าว่าเฮียแกเนี่ยจะสามารถหลบหนีออกมาจากกองทัพรัสเซียได้ไหมและด้วยวิธีใดนะครับผม ก็คือพอหลังจากที่เฮียดิมิทรีได้ติดต่อไปยังทางทีมช่วยเหลือเสร็จใช่ไหมเฮียดิมิทรีเนี่ยก็ได้รับคำแนะนำออกมาเป็น list เลยนะครับว่าเขาต้องไปเตรียมตัวอะไรมาบ้างก่อนจะหลบหนีคืออย่าเพิ่งดุ่มๆแล้วพุ่งออกมาจากกองทัพเลย แต่ว่าเขาเนี่ยจำเป็นจะต้องไปฟาร์มหา item มาให้ครบก่อนนะครับผมยกตัวอย่างก็เช่น item ซิมการ์ดมือถือ item เงินสดจำนวนมากคือถ้ามีเงินเท่าไหร่ในบัญชีตอนนั้นเนี่ยก็ให้รีบไปถอนออกมาก่อนนะครับผมเพราะว่าพอหลังจากที่เขาได้หลบหนีไปแล้วเนี่ยมันจะมีกฎว่าเฮียดิมิทรีเนี่ยจะต้องห้ามใช้ credit card หรือว่าอุปกรณ์ทางการเงินอะไรที่มันจะสามารถเชื่อมโยงไปสู่ระบบอินเทอร์เน็ตหรือระบบของธนาคารอะไรกันได้เลย หรือถ้ามีอุปกรณ์หรือแอปอะไรที่มันได้ผูกกับ ID อีเมลอะไรเนี่ยก็ต้องยกเลิกมันออกให้หมดนะครับ และเฮียก็ต้องตั้งสติว่าห้ามใช้สิ่งของเหล่านี้เด็ดขาด ส่วนซิมมือถือโทรศัพท์ที่ไปซื้อมาใหม่นะครับ มันก็จำเป็นจะต้องเป็นซิมที่ไม่ไปผูกกับ ID อะไรหรือว่าพาสปอร์ตทั้งสิ้นเลย ห้ามติดต่อกลับไปกับทางครอบครัว แล้วก็เพื่อนฝูงเด็ดขาด ซึ่งเมื่อได้ item ทุกอย่างมาครบแล้วเนี่ยก็ให้เฮียดิมิทรีได้เริ่มหนีตามแผนการที่ได้วางเอาไว้ได้นะครับผม ซึ่งเฮียดิมิทรีเนี่ยก็ได้เลือกเวลาในช่วงประมาณหัวค่ำหลังจากที่เขาได้เลิกกองกันเสร็จแล้วเนี่ยแหละ ก็แกล้งทำเป็นอยากจะกลับไปนอนเลยบอกโอ้ยง่วงจังอยากจะไปนอนก่อนอะไรแบบนี้เสร็จแล้วเฮียแกก็หนีออกมาจากกองทัพกันเลยนะครับ ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปยังพวกร้านขายเสื้อผ้าต่างๆ เพื่อจะไปซื้อเสื้อแบบพลเรือนมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเฮียแกก็ขึ้นแท็กซี่เนี่ย ตรงไปยังหนทางต่างๆ ที่ทางทีมหลบหนีเนี่ยเขาได้ส่งเข้ามาให้เลยซึ่งส่วนใหญ่นะครับ มันก็จะเป็นทางที่นำไปสู่เส้นทางธรรมชาติ หรือว่าจุดที่ไม่ค่อยมีตำรวจตรวจสอบอะไรเท่าไหร่แหละ เนื่องจากว่าคนรัสเซียส่วนใหญ่นะครับเขาก็ว่ากันว่าจะไม่ได้มีพาสปอร์ตนะหรือถึงแม้ว่าจะมีพาสปอร์ตจริงๆนะไอประเทศที่รัสเซียจะเข้าไปได้แบบไม่ต้องขอวีซ่าเนี่ยมันก็มีน้อยกันมากนะครับผมแต่ก็โชคดีครับว่าเฮียดิมิทรีของเราเนี่ยนะแกเหมือนกับจะมีพาสปอร์ตในตอนนั้นเลยเขาก็เลยได้พยายามมุ่งหน้าไปยังสนามบินนะครับโดยระหว่างทางการหลบหนีเนี่ยด้วยความที่ระยะทางมันยาวไกลใช่ไหมเฮียดิมิทรีเนี่ยก็จะมีการเข้าไปหาที่พักที่ผ่อนตามพวกอพาร์ตเมนต์ต่างๆ ที่ก็จำเป็นจะต้องเป็นอพาร์ตเมนต์จะพวกอพาร์ตเมนต์จิ้งหรีดจี๊ดๆด้วยนะ คืออพาร์ตเมนต์ที่แบบ low grade แล้วไม่ค่อยมีใครอยากจะเข้ามาพักอะไรเท่าไหร่เนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็เพื่อที่ว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้ทำให้ตนเองไปอยู่ในแสงกันมากไง เพราะเดี๋ยวอยู่ในแสงมากไปเขาก็จะโดนจับได้ใช่ไหมครับผม และทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้จับจ่ายใช้สอยในการหลบหนีเนี่ยนะ มันก็จะต้องใช้แค่เงินสดเท่านั้นนะครับผมส่วนอันนี้เนี่ยมันก็มีข้อสงสัยอย่างหนึ่งเหมือนกันที่แอดก็ไม่สามารถหาคำตอบได้เหมือนกันนะครับว่าแล้วถ้าเฮียแกไป airport แล้วใช้พาสปอร์ตเนี่ยมันจะไม่โดนจับกันเหรอเพราะว่าพาสปอร์ตมันก็คือ ID เหมือนกันใช่ไหมครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าในเวลาต่อมาไอ้แผนการการจะหลบหนีไปยัง airport เนี่ยมันดันล่มครับผม เนื่องจากเหมือนกับหนึ่งในสะพานที่เฮียดิมิทรีแกจะใช้หลบหนีไปอยู่เนี่ยมันดันขาดแล้วก็สะพานกำลังซ่อมแซมอยู่ซึ่งเฮียดิมิทรีแกเนี่ยก็ไม่สามารถจะรออยู่ตรงนั้นได้ต่อนะเพราะว่าตั้งแต่ตอนที่เฮียแกได้หลบหนีมาจนถึงช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยมันก็กินเวลาไปประมาณเกือบสัปดาห์แล้วซึ่งกองทัพที่เฮียสังกัดอยู่เนี่ยก็คงจะรู้แล้วว่าเฮียดิมิทรีนะครับเขาได้หลบหนีออกมายังไงล่ะเฮียดิมิทรีนะครับก็เลยต้องติดต่อไปยังทีมขอความช่วยเหลืออีกรอบเพื่อจะให้ทีมได้ออกแบบแผนมาให้ใหม่นะครับผม ทางทีมก็เลยถามเฮียดิมิทรีว่าอันเนี้ยมีตังค์อยู่ในกระเป๋าเท่าไหร่เฮียดิมิทรีก็แบบนับนับดูเอานั่นแหละเอาตังค์ทั้งหมดนะฟาดไปที่แท็กซี่แล้วก็บอกให้มันได้ขับไปยังพรมแดนของประเทศที่มันได้อยู่ห่างไกลกว่าเลยนั่นแหละครับเฮียดิมิทรีก็เลยไม่สนใจเลยใช้ตังค์ฟาดไปที่แท็กซี่นะครับขับผ่านข้ามพรมแดนกันครับซึ่งก็เหมือนกับว่าในตอนนั้นเขาจะหลุดออกไปยังประเทศอะไรที่มันลงท้ายด้วยสถานสถานทั้งหลายแหล่เนี่ยแหละนะครับแอดจำไม่ได้แล้วว่ามันประเทศอะไรแต่ทว่าถึงแม้เฮียแกจะเข้าไปหลบใช้ชีวิตอยู่ในประเทศนั้นๆเนี่ยเฮียแกก็บอกว่าแกก็ไม่ชินกับชีวิตตรงนั้นสักเท่าไหร่แหละในเวลาต่อมานะครับเฮียดิมิทรีเนี่ยก็เลยเหมือนกับจะต้องหางานใหม่ก็คือเขาได้รับการติดต่อมาจากเหมืองแห่งหนึ่งในแถบแอฟริกานะครับที่จะรับเฮียแกเข้าไปทำงานซึ่งถึงแม้ว่าไอการทำงานในเหมืองเนี่ยก็บอกเลยว่ามันก็เป็นงานที่โหดแล้วก็อันตรายมากนะครับแต่ก็เหมือนกับเฮียดิมิทรีแกเนี่ยจะไม่มีทางเลือกยังไงล่ะเพราะว่าเฮียแกบอกว่าชาตินี้เนี่ยแกจะไม่กลับไปอยู่ที่รัสเซียอีกแล้วนะคือถึงแม้จะคิดถึงอะไรยังไงก็ตามแต่แกก็รู้ได้ทันทีเลยว่าถ้าแกกลับไปเนี่ยแกจะต้องไม่รอดครับแกจะต้องโดนจับเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันก็เหมือนมีเพื่อนบางคนของเฮียแกเนี่ยที่ก็ได้โดนจับไปแล้วเช่นกันนะครับผมซึ่งนั่นแหละมันก็เป็นเรื่องราวความน่าเศร้าของบุคคลที่แบบแม้กระทั่งมาตุภูมิของตนเองก็ยังไม่สามารถอยู่กันได้นะครับผมซึ่งถ้าหากใครสนใจจะฟังเรื่องราว dark ๆอะไรกล่อมนอนแบบนี้กันอีกแล้วก็แอดก็ยังมี playlist #DarkDiary เนี่ยให้ได้ฟังกันอีกยาวๆกันเลยนะครับผมและสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อ บ๊ายบาย